ดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคน ความฮักของคนเฮาเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกฐานะ <laughs> ฐานะคนรวย มันก็ฮักกันได้ ฐานะคนปานกลาง มันก็ฮักกันได้ ฐานะบ่มีจะแดก <laughs> มันก็ยังฮักกันได้ เขาบอกว่าคนเฮานี่ ความฮักนี่เฮ็ดให้คนตาบอด <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าพ่อแม่พี่น้อง ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องเขามาเบิงเรื่องเล่าความฮักขอเชิญพ่อแม่พี่น้อง เบิงในท้องเรื่องแหยมยโสธร
และบ้านนา ไม่มีประปาน้ำ
นวัตกรรมใหม่ ยามราตรีมีจันทร์นั่งเคียงคู่ ยามเช้าตู่สุริยามาทาบแสง
โอ้กูสั่งงานเลยเนาะ
แดดยามบ่ายส่องกระจายให้มีแฮง ยามมื้อแลงมีเจ้าบ่เหงาเลย
โอ้ย
ไอ้แหยมคือมาบอกกันแหละ ยังสตาแน่ รอใจน้ำ ไอ้แหยม ดอกบัวงามงามเธออยากได้อะ อยากได้อยากได้อยากได้
นั่นน่ะ อ่ะอยากได้ก็เด็ดเอาจักดอกก็เด็ดเอา
ไอ้แหยมมากไอ้แหยมมันใจร้ายใจร้ายใจอ่ะ สอยสอยสอย นกกระเด้าล่มบินข้ามใบเตย ผู้ชายที่ฮักอีเจย คืออ้ายแหยม
สุดซึ้งที่คิดถึง ขอให้โชคดีโชคดีนะไม่ว่า
จังใดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องสิบปีผ่านไปไว้คือโกหก <laughs> คนที่ happy ending ที่สุด คือบักเหงียนกับอีใจไฟเบิง
เรื่องเรื่อง ข้างเคียงข้างเคียงไล่เลย
เหลืองชมพูฟ้า
เกียรติเสีย